ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับแดงซ่าท้าดวลนะครับก่อนที่จะไปพูดคุยกับ พวกเราในช่วงนี้นะ
ครับก็
เข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
ทายซิใครเอ่ยนะครับก็ยังอยู่อีกแผ่นป้ายหนึ่งนะฮะ
อืม อืมเมื่อกี้เปิดมาแล้วนี่
อ้าวเปิดมาคนนี้ก็ดูหน้าก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นแดนแอคเกอร์นะครับ
นี่เออเปิดมาแล้ว เออ นี่นี่เขาคือเขาเขาเป็นช่างสักเลยแหละ
อ่า
ผมก็นึกว่าอะไรคือคือเขาเป็นคนสักเลยอ่ะ
อ่า
เป็นคนแบบประแมด
ใช่
ประแมดอะไรเงี้ย
ก็พิมพ์ เอส ที เว้นวรรคตามด้วย Honda แล้วก็
อืม
แอคเกอร์ <laughs> ส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
คือไม่รู้ไม่รู้จะจะปกปิดไปทำไม
เพราะมันเห็นหน้ามันชัดอยู่แล้วบอกกันไปเลยนะฮะเดี๋ยวรายการนะครับทีมงานของเราก็จะ
เออมันเห็นหน้าชัดเจนไปแล้ว นะครับ
โทรเข้าไป
ทำการสุ่มนะครับถ้าตอบถูกกันมากกว่าสองคนสองท่านเนี่ย
ครับ
นะฮะก็ทำการจับสลากแล้วก็จะได้รับของรางวัลเป็นเสื้อลิเวอร์พูลนะครับจาก Honda
ถูกต้องครับ
อืมนะครับลิขสิทธิ์แท้
อ่าก็ในช่วงแดงซ่าท้าดวลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเล่นเกมกันระหว่างพิธีกรสองคน
อืม ขำๆ ขำๆไม่ได้ซีเรียสอะไร
ขำๆ อ่าตอนนี้
นะครับ
พอดีทีมงานของเราท่านหนึ่งเป็นผู้สื่อข่าวนะครับซึ่ง
เจมส์ลาลิก้า
ประจำอยู่ที่สเปนหรือว่าที่มาดริดนะฮะ
เขาเพิ่งไปบอลเยาวชนนะฮะชิงแชมป์โลก
อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีที่โคลอมเบีย
อืม ก็เลยไปถามสาวๆโคลัมเบีย
ว่าระหว่างพี่บอบูกับพี่แจ็คกี้นะฮะใคร หล่อกัน
โอ้ผมไม่เห็นต้องไปถามเลยผมผมกินดิบโอ้ที่ถามทำไม
แต่ว่าเคยมีทีมงานแฟนซ่ากีฬามันเนี่ยเคยไปถามสาวฮ่องกง
ถาม เออแล้วเขาตอบว่าไงฮะ
ผมชนะครับ ผมชนะครับสาวฮ่องกงบอกว่าผมหน้าตาดีกว่า
เฮ้ยผมต้องชนะบ้างดิเอาไปดู
ไปไปสิบคนน่ะผมชนะเดี๋ยวดูสาวโคลอมเบียว่าเขาจะมอง
โอ้ย
แบบเข้มหรือว่าแบบอ่อนนะฮะเออ
อ่ะนะครับบ้านเดียวชากิล่าเลยนะครับโคลัมเบีย
เออใช่ใช่
อ่ะไปดูครับ
ครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่กับแฟนบอลสาวเจ้าถิ่นนะครับ หน้าตาสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดคุยกับเธอสักนิดหนึ่งนะครับ Hola buenas ¿qué le parece con uh, dos últimos partidos en Bogotá?
Eh, han sido muy buenos eh, y la final está buenísima.
Ajá. <laughs> Vale. Último, última pregunta en juego para los tailandeses. Y mira, entre los dos hombres, ¿usted piensa quién es más guapa, más guapo?
Eh, él,
Él. Ah, ¿cómo se llama?
eh, María Camila.
มาเรียกามิล่าบอกว่าพี่แจ็คกี้หล่อกว่าครับ Ah, al final tengo un juego para ti. Mira, entre dos hombres, ¿quién es más guapa en tu opinión?
Ah, guapo. Es que no te entendía.
Guapo, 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 guapo.
<laughs>
¿Quién es más guapo?
Ah, ya.
¿Quién?
Este.
ลาร่าบอกว่าพี่แจ็คกี้หล่อกว่าครับ Hola, buenas tardes.
Hola.
¿Cómo se llama?
Eh, Catherine.
Catherine. Catherine, encantado. Uh, ¿Qué le parece con este partido?
Dime.
¿Qué le parece con este partido?
Me parece interesante y pues que gane el mejor.
Y última pregunta es un juego para los uh, fans de Tailandia. Mira, entre dos hombres. Para ti, ¿quién es más guapa? ¿En?
Sí.
ครับ ก็คาติน่าบอกว่าคุณแจ็คกี้หล่อกว่าอีกแล้วครับ Muchas gracias. Muy amable. Solo un, un juego, tontería para dos hombres es son periodistas más famosos en Tailandia, en mi país.
Ok.
Para ti, ¿quién es más guapo?
<laughs> Ay, no, yo no sé. No, igual, tal vez, ¿eh?
¿En?
Sí.
ครับพี่แจ็คกี้
Se parece mucho.
เขาบอกว่าพี่แจ็คกี้ดูดีกว่าครับ Hola, para ti, entre dos hombres, ¿quién es más guapo?
Guapo.
Sí.
Mm, ¿será él?
¿Eh?
Sí.
Muy bien.
<laughs>
<laughs> Muchas gracias นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสาวนะครับก็บอกว่าพี่แจ็คกี้หล่อกว่าครับ
ไอ้ประเทศนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยสมควรให้แผ่นดินไหว
เออ เฮ้ยพูดที่ได้ไงคุณอย่า
โอ้โห ตาตาตาไม่ถึง
อย่า
ไม่รู้จักเห็นของดี
เขาไม่พูด
โอ้แล้วซ้ำเติมกันขนาดนี้เลยอ่ะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่าผู้หญิงลาตินเนี่ยก็จะชอบผู้ชายเข้ม
โอ้ยพี่ผมเดี๋ยวผมไปผ่าหน้าก่อนนะพี่
ๆไม่ต้องผ่าครับไม่ใช่หน้าเขาเขาดูผิวดูแบบ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวผมไปตากแดดก่อนผมอยากให้สาวลาตินเพราะสาวลาตินนี่แบบ
ดูลักษณะ คุณตัวขาว
หุ่นแบบว่า
นี่ผมเคยเรียนเคยเรียนภาษาสเปน
สุดยอดอ่ะ เออ
เขาก็บอกว่าผู้หญิงสเปนผู้หญิงอเมริกาใต้ลาตินเนี่ยก็ชอบผู้ชายแบบเข้มๆนิดๆอ่าอดำก็อ่า
เข้มเข้ม ดำดำ เออเหมือนเหมือนฝรั่งเวลามาเที่ยวพัทยาเลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นแหม
ชอบของดำ
เออมีมีอยู่คนหนึ่งนะกว่าเขาจะตอบได้ก็บอกเออไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs> ผมผมได้ยินเอาได้ได้ยินเออไม่รู้เหมือนกันเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าไม่มีใครหล่อหลอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้นี่พี่แจ็คกี้ฟังออกด้วยไหม เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่แจ็คกี้ถือว่าพี่แจ็คกี้หล่อจริงนะเพราะว่าทั้ง
อ่า
smart แล้วก็หุ่นดีแล้วก็
โอ้โห
สุดยอดจริงผมเสีย self เลยเนี่ย
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว ต้องกลับบ้านไป
เออว่าว่าผมอยู่เที่ยวโคลอมเบียดีกว่าฮะ
โอ้โหพี่แจ็คกี้นะ
อ่ะหมดแล้วเฉลยเฉลย
ไอ้ไอ้เดี๋ยวนะฮะผมพูดตรงนะฮะไอ้ไอ้รายการเนี้ยถ้าถ้าถ้าทำอย่างนี้ทีเนี่ยผมเผาจริงนะ
นะฮะ เอา
มันทำมาหลายดอกแล้วเนี่ยทำให้ผมช้ำใจมาหลายครั้งแล้วเนี่ย
แล้ว แต่ถึงแม้ว่า
คำคำถามอื่นมียังเยอะแยะ
แต่คุณผู้ชมฮะถึงแม้ว่าผมจะเล่นเกมอะไรผมอาจจะดูหล่อกว่าแต่ว่าเขามีภรรยาแล้วนะฮะ
เอ้าพี่ใครก็มีภรรยาเออ
เอาแต่แต่แต่ผมไม่มีอ่ะเออผมไม่มีอ่ะ
เออ ไอตัวนั้นมันไม่เกี่ยวกับความหล่อความไม่หล่อเออนั้นมันอยู่ที่ว่าเรา
เดี๋ยวคุณผู้ชมเมื่อกี้สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
เออ เออ
อ่ะ
ให้แลกกันไหมล่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้พูดนี้เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเมียไม่ได้ดูรายการนี้เฉลยก่อน
อ่ะ อาเฉลยครับ
ก็ไม่มีผิดคาดหรอกนะครับเรา ชัวร์ๆอยู่แล้ว
ดูหน้าก็รู้นะฮะ
เขาเป็นช่างสักคือนอกจากจะชอบสักแล้วเนี่ยก็ยังสักให้คนอื่นด้วยเนี่ยนี่คือการสักให้คนอื่นนะฮะ เนี่ยใส่ถุงมือนะแล้วก็ มีเครื่องมือสักอืมก็คำตอบก็คือแดนนี่แอคเกอร์นะครับก็เชื่อว่าตอบถูกกันมากมายหลายคนเลยทีเดียว
ครับก็ติดตามผู้โชคดีท้ายรายการนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปและก่อนที่จะจบรายการนะครับต้องขอขอบคุณ
อืม
Honda ผู้ถือลิขสิทธิ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับเป็นผู้สนับสนุนรายการหงส์ปากดีผีปากกล้าของเรา
ครับผม อืม
นะครับแชมป์แน่นอน
นะ
ยืนยัน
พูดถึงแล้วแมนยูเหรอ
แมนยูสิ
เอาก็ตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วผมบอกตั้งแต่ก่อนแข่งว่า
คาร์ลิงคัพนะฮะ
อ๋อ
<laughs> เอาว่า
ไม่เอาครับไม่เอาเล่นแชมป์กับลิงคงลิงรับไม่เอาเนี่ย
แต่คาร์ลิงคัพเป็นถ้วยที่ผมชอบฮะ
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันทำให้ได้เห็นนักเตะเยาวชนที่ถูกเล่นอย่างไอ้เก่งเคฟเฟอรี่เนี่ยผมก็เห็นฟอร์มมาแล้ว
อ๋อ
หลายๆคนนะเอออย่างเชสฟาเบกาสเมื่อก่อนเขาเล่นคาร์ลิงคัพมาก่อน
ครับ มันเขาเรียกว่า มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดอะไรแบบนั้น
มาสเตอร์คีย์กี่ปีแล้วเนี่ยยังไม่จบเลย
ก็สิบกว่าปีแล้ว
พี่นีโน่ยังทำรายการอยู่ในมาสเตอร์คีย์
สิบกว่าปี นะเอาวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและพี่แจ๊กกี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ฮะ ครับ สวัสดีครับ